ณ หมู่บ้านชายแดนทางเหนือของอาณาจักรขอมที่เคยยิ่งใหญ่ กองทัพมองโกลบุกเข้าทำลายล้างอย่างไร้ปราณี บ้านเรือนลุกไหม้ ผู้คนล้มตาย เสียงร่ำไห้และเปลวเพลิงกลบทุกถ้อยคำที่ร้องขอชีวิต หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกกลืนหายในทะเล
ข้ายอมท่านทุกอย่าง ไว้ชีวิตลูกข้า
รุ่งอรุณวันใหม่มาถึง พร้อมกับความเงียบงันอันน่าสะพรึง บ้านทุกหลังกลายเป็นซากดำเกรียม
ท่านพ่อ ท่านแม่
แม้แต่เทวรูปศักดิ์สิทธิ์ยังมิอาจต้านเพลิงสงคราม
แม่อยู่ตรงนี้ ลูกอยู่ไหน
หมู่บ้านนี้คือสุสานของความทรงจำ
แม่จ๋า
และแสงเช้าวันใหม่ก็มิได้พาความหวังใดกลับคืน สมรภูมิที่ไม่มีชัยชนะ
ช่วยข้าด้วย
พระเจ้าชัยวรมัน ท่านอยู่ที่ใด
ช่วยด้วย ข้าไม่อยากตาย
ทุกก้าวคือความทรงจำที่ปวดร้าว
องค์ทวยเทพ ได้โปรด
แม้คำอธิษฐานก็ไร้เสียงตอบ ชัยชนะที่ไม่มีใครยกย่อง ความตายที่ไม่มีผู้สวดส่ง ณ ท้องพระโรง ปราสาทนครธม อาณาจักรขอม พระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ประทับนิ่ง พระพักตร์เคร่งเครียด กลางห้อง ทูตมองโกลยืนหยิ่ง ข้างกายเขา ล่ามชาวขแมร์ยืนสั่นเทิ้ม ไม่กล้าขยับ
หากเกิดสงคราม เราจะตายกันหมดหรือไม่
จักรวรรดิขอมผู้เคยปราชัยไม่ได้ นี่คือยุคของข่าน พระองค์จะยอมจำนนหรือไม่
เวลาหยุดนิ่งลงขณะนั้น ทุกสายตารอคำตัดสิน
ช่วยลูกข้าด้วย ได้โปรดเถิด
คำวิงวอนนั้นกลับดังก้องในพระทัย ดังเสียงวิญญาณในสายลม
你说伟大的高明君王
ว่ายังไงล่ะ กษัตริย์ขอมผู้ยิ่งใหญ่
หากข้าไม่ยอม จะมีใครรอดหรือ ข้าต้องเลือกให้ถูก
ค่ำคืนอันเงียบสงัด ณ ห้องบรรทมของพระเจ้าชัยวรมันที่ 8 พระเนตรทอดไปยังแท่นบูชาอันเก่าแก่ เปลวเทียนไหวระริกสะท้อนเงาบรรพชนบนผนัง พระองค์วางพระหัตถ์บนแท่นศิลา
บรรพชนและเทวา เหตุใดพวกท่านจึงเงียบงันนักหนา หากข้าสู้ต่อ จะต้องตายอีกกี่ชีวิต หากยอม ศักดิ์ศรีจะสิ้นอีกเพียงใด ข้าคือผู้เดียวที่ต้องตัดสินใจ
ภายในพระทัยเต็มไปด้วยหมู่บ้านที่ลุกเป็นไฟและศพนอนเกลื่อน
พรุ่งนี้ ยามรุ่งอรุณ ข้าจะทำในสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ประชาชนของข้ารอด
พระองค์ยังคงคุกเข่าอยู่ ท่ามกลางความว่างเปล่าและมืดมิด
สาแก่ใจพวกท่านแล้วหรือยัง
เสียงเงียบของความตั้งใจนั้น ดังกึกก้องกว่าเสียงใดในราตรี
นี่คงเป็นบาปของข้า
รุ่งเช้าในท้องพระโรง พระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ลุกขึ้นยืน ก้าวลงจากบัลลังก์ ทุกสายตาจับจ้องรอฟังพระดำรัส
เราจะถวายบรรณาการแก่องค์จักรพรรดิมองโกล ตามที่เขาต้องการ จงทูลกลับไปยังจักรพรรดิของเจ้าเถิด
ฝ่าบาท เราจะยอมพ่ายแพ้เช่นนี้จริงหรือพะยะค่ะ ศักดิ์ศรีของอาณาจักรเราจะเหลืออะไรเล่า
ข้ารู้ดีว่าเรากำลังสูญเสียสิ่งใด มันคือศักดิ์ศรีแห่งอาณาจักรขอม ที่ข้าหลั่งเอง ข้าขอหลั่งเลือดแห่งศักดิ์ศรีแทนเลือดประชาชน
在伟大的忽必烈汗之下，向高明国王行礼。
ภายใต้พระบารมีของกุบไลข่านผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอถวายบังคมต่อกษัตริย์แห่งขอม
ยามค่ำคืนหลังขบวนทูตมองโกลออกเดินทางไปแล้ว พระเจ้าชัยวรมันที่ 8 ประทับนั่งเดียวดายบนบัลลังก์ ความเงียบอันหลอกหลอนหวนกลับมาอีกครั้ง ความเงียบนั้นช่างน่าสะพรึง เสียงร่ำไห้คร่ำครวญของผู้คน พระหัตถ์ยกขึ้นปิดพระพักตร์ ราวกับจะกั้นเสียงเหล่านั้นมิให้แทรกเข้ามา
ข้าได้ทำตามที่ควรแล้วใช่หรือไม่ หากนี่คือบาป ก็ขอให้ตกที่ข้าผู้เดียว ข้าทำลายพุทธศาสนาใช่หรือไม่
ท่ามกลางแสงไฟลิบหรี่ ราวกับวิญญาณของบรรพชนกำลังมองดูเหตุการณ์สลดด้วยความเงียบงัน